อโลฮาค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ เรามาฝึกเล่นเพลง อยากกินหมูกระทะ อยากกินมากก็ต้องเล่นให้เป็นไวๆอ่ะมาดูกันเลยเล่นยังไง แต่ก่อนจะไปเล่น ทุกคนต้องช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับ AppleShow ก่อนนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเด็ดของเธอจ้า บอกเลยว่าต้องดูให้จบ เพราะถ้าเกิดใครพลาดก็จะพลาดบทเรียนดีๆไป วันนี้มีสอนเทคนิคการจับจังหวะ แบบที่หลายคนยังไม่เคยเรียนมาก่อนด้วยนะจ๊ะ งั้นเรามาตั้งเสียงอูคูเลเล่ของเราให้ตรงซะก่อนดีกว่า หยิบเครื่องตั้งสายขึ้นมา และจากนั้นเราจะตั้งสายบนสุดโน้ตตัว G สายที่ 3 โน้ตตัว C สายที่ 2 โน้ตตัว E และสายที่ 1 โน้ตตัว A ตั้งตรงแล้วนะคะ เราปิดเครื่องตั้ง แต่พอดีเครื่องนี้ไม่ต้องปิดแค่ดึงออก ก็ปิดตัวเองเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคุณหมี งั้นเรามาลองเล่นเพลงนี้ด้วยกันเลยกับคอร์ดชุดนี้ค่ะ แค่ 4 คอร์ดก็เล่นได้ตลอดทั้งเพลงอยากกินหมูกระทะแล้วนะ เริ่มต้นจากคอร์ดที่ 1 ก็คือคอร์ด G ค่ะ นิ้วชี้วางไว้สายที่ 3 ช่องที่ 2 นิ้วกลางสายที่ 1 ช่องที่ 2 นิ้วนางสายที่ 2 ช่องที่ 3 ดีทุกสาย คอร์ดที่ 2 ก็คือคอร์ด A minor เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ให้เราเอานิ้วชี้วางไว้สายบนสุดเลยนะปุ๊บ สำหรับการเรียงนิ้วในคลิปนี้อาจจะไม่เหมือนกับคลิปอื่นเนื่องจากว่าหลายคนเล่นคอร์ดทาบไม่ค่อยถนัด ให้เอานิ้วทุกนิ้วมาใช้งานให้หมดเลย คอร์ดที่ 3 ก็คือคอร์ด B minor 7 ค่ะ นิ้วชี้อยู่ที่คอร์ด A minor ใช่ไหมคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อย B minor 7 กดทุกสายเลยช่องที่ 2 หลายคนก็คุ้นเคยกับการทาบ ถ้าทาบจะเป็นแบบนี้ เราจับแบบไหนก็ได้ที่เราถนัด ตามด้วยคอร์ดที่ 4 คอร์ดสุดท้ายแล้วก็คือคอร์ด C นั่นเองค่ะ นิ้วนางวางไว้ช่องที่ 3 สายที่ 1 ถ้าเราเล่นเรียงกันนะคะ คอร์ดจะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ G A minor B minor 7 และเป็น C แบบนี้ จากนั้นจะย้อนกลับค่ะ ไปที่ B minor 7 A minor และก็กลับมาที่ G ค่ะ ชอบมาก ๆ เลยตรงที่เพลงนี้มีจังหวะที่ไม่เหมือนกับหลาย ๆ เพลงที่เราเคยเล่นกันมา เขาเรียกว่าจังหวะ 3 4 นั่นเอง คือใน 1 ห้องมี 3 จังหวะ เมื่อเล่นครบแล้ว 1 รอบ ก็จะเปลี่ยนคอร์ดค่ะ ยกเว้น 3 คอร์ดแรก G A minor B minor 7 เราจะเล่นคอร์ดละ 1 ครั้งแบบนี้ค่ะ 1 2 3 นี่ครบแล้วนะใน 1 ห้อง แล้วก็เป็นคอร์ด C 3 จังหวะ B minor 7 3 จังหวะ A minor 3 จังหวะ และเป็นคอร์ด G 1 จังหวะ A minor 1 จังหวะ B minor 7 1 จังหวะ แบบนี้ก็จะครบ loop หนึ่งพอดีเลยค่ะ ส่วน pattern ที่เราจะใช้นะคะ เราจะเลือกใช้ pattern การดีดลงอย่างเดียวก็ได้ 3 ครั้งตัวอย่างเช่น one two three อยากกินหมูกระทะ 2 3 อยากกินหมูกระ one two three แบบนี้ค่ะ กับอีกแบบนึงนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มคอร์ด C ที่การดีดลง 1 ครั้งซึ่งจะยาวๆหน่อย แล้วก็ดีดขึ้นลง ติดติดกันแบบนี้ค่ะ ลง ขึ้นลงเปลี่ยนลง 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 ลง ลง one two three down up down ลง ขึ้นลง ลง ขึ้นลง one two three อยากกินหมูกระทะ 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 อยากกินหมูกระทะกับเธอ แต่ติดตรงโควิด ไปไหนไม่ได้เลย คิดแล้วเศร้าใจ สุดท้ายต้องกินข้าวไข่เจียว ลง ขึ้นลงเปลี่ยนลง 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 ลง ลง ทริคในการเล่นเพลงนี้นะคะ ง่ายๆเพียงแค่เราต้องจัดลำดับความสำคัญของร่างกายให้ได้ เริ่มต้นจากคอร์ดที่ 1 ก็คือคอร์ด G หลังจากนั้นไปที่ A minor และเอานิ้วที่เหลือมาเรียงกันให้ได้ B minor 7 แบบนี้ และก็ไปที่คอร์ด C นี่คือขาไป ขากลับก็คือ ถ้าเรามีคอร์ด C เป็นจุดเริ่มต้น เราจะกลับไปที่ B minor 7 A minor และปิดท้ายด้วยคอร์ด G ค่ะ ส่วนใครที่บอกว่าอยากได้คีย์ต้นฉบับนะคะ ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เอาคาโป้มาทาบค่ะแทนแทนแทนถ้าเราทาบคาโป้ไปที่ช่องที่ 2 ปุ๊บ โอ้โอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เสียงจะสูงขึ้นมา 1 เสียงค่ะ แล้วก็จะตรงกับคีย์ต้นฉบับเป๊ะเลย อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกิน หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ แบบนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ในช่วงโควิดกักตัวแบบนี้ใครที่อยากเล่นเพลง เราไปเล่นด้วยกันได้นะคะ กับช่อง Super Apple Show อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อของคุณกับ AppleShow ค่ะ Thank you for watching. Bye bye.